สวัสดีครับ
เนี่ยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังเดินทางไปแคมปิ้งคีรีวง ขอนแก่นเขื่อนอุบลรัตน์ครับ
สำหรับใครที่ว่าปิดนะครับบ่ปิดนะครับ หรือเปล่า
บ้านคีรีวง
บ้านคีรีวง นะเดินทางต่อนะครับสวัสดีครับ อุปกรณ์แคมป์ที่เตรียมมานะครับ3คน นี่คือ3คนนะครับ บรรยากาศรอบๆครับผม
หมาตัวหนึ่ง
ครับถือว่า
มีหมาตัวหนึ่งบอก
โอเคนะครับก็เป็น วิวดี ก็บ่ถือว่าขี้ร้าย เดี๋ยวตอนนี้ขอพักก่อนเมื่อย ดากครับ อันดับแรกอะต้องไปลงทะเบียนเช่าค่าที่นะครับหรือว่าจ่ายค่ามาแคมป์คนละ70 บาทครับประมาณ70 บาทนะ น่าจะบ่เกินนี้นะครับ อ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ครับที่เรียกว่าจะมาจ่ายค่าที่นะ มาถึงแล้วเขาจะบอกว่าเดินเก็บหลังทุ่มหนึ่งอะครับเอาดีขึ้นกัน นึกว่าเสียเลย
20
20 บาทครับโอ้ว่าได้หลายอ่ะ
แต่ว่าได้ร่วม
ถือว่าได้หลายนะในสถานที่แบบเนี้ย เห็นปะ เขาจะมาแต่เมื่อคืนเขาจะกำลังเก็บครับ เก็บมี1 2 4หลังนะครับอันนั้นน่าจะเพิ่งมาครับทากลางไว้กันอันนี้2อันนี้น่าจะกลับแล้วครับ
ไปแม่นเนี้ยกินโป
<laughs>
ตัวนี้ยังคำเดียว
น่ะ เอา เขายังไงนะครับ
หิวยังเบาหวานขึ้น
เราจักเบ้าเหียนบ่ ใน TikTok นะ บ่ต้องบอกหยังหลายยัดแม่เขาตัวเขาปั่น คุยจำคนคำ สีนวล จักสีหยังสีขาวกับสีนวลเลย นาทีด้วยนี่
คุยกับหมู่บ่เนี่ย
เพื่อนรัก เพื่อนรักข้ามสายพันธุ์ มันก็หิวมันก็บ่บอกเนาะ
อืม
นั่งเบิ่ง
คือมาแล้วครับ
บรรยากาศดี
คือมาแล้ว
บ่แดดแล้ว
เริ่มมาแดดแล้ว ครับ อันนึงแบตเมิดครับ
โอ้พี่มีช่องมีเพจไหม มีช่องมีเพจหรือยัง
ยังส่องยัง
ครับเจเจซันเนี่ยครับหัวแต่เห็ดครับ คนที่ตามหัวแต่300คนนะครับ
โอ้ได้เยอะผมอีก ผมยังไม่มีช่องผมไม่ <coughs> ยังไม่ได้ทำลงใน YouTube
อ๋อครับ
ทำลงแค่เพจ Facebook
ครับ นี่ครับ นี่
ได้กี่คลิปแล้ว
ยังไม่ได้กี่คลิปเลยครับ อันนี้เพิ่งจะจริงจังครับ
จริงจังคลิปแรก
ครับ นอกนั้นมีแต่ทำลงเฟซ
ของผมก็ทำลงเฟซ
<laughs>
10 กว่าแล้วแต่ว่า บ่ได้เฮ็ดช่อง YouTube
ครับ
ว่าท่านได้พร้อม
นี่ครับของเพิ่นข้างหลังครับของเพิ่น เป็น K2 Daylight บ่
ฮ้อนเบาหวานขึ้นโอ้
ขันเรากูไปสู้
ขันเอากูไม่สู้
ตามฝนตกครับ นี่ครับ นี่ก็กาง ทาบเสร็จแล้วครับ กางทาบเสร็จแล้ว เหลือ กางเต็นท์ครับ
เอ้ยอันนั้นไหม ที่เจ้าส่ง
อันไหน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 
โอ้พื้นเตียนของเจ้า
อ๋อว่าพื้นเต็นท์โอ้ว่าพื้นเต็นท์
อิหยังก็ว่ามันซื้ออิหยัง
อันที่เจ้าส่งไปที่ว่าเอ้าคือกันกับอันเชี่ยสู้แท้แหม
มันฮ้อน
เสร็จแล้วครับ ของผมนะครับ นี่เก่งบอ ผมเสร็จก่อนหมูนะมันอ่ะ
เสร็จก่อนหมู่
<laughs> เนี่ยต้อง ขอบคุณอ้ายเขาเจ้าครับ อ้ายเขาเจ้าให้ยืมควานครับแถมสอนผมกางเต็นท์อีก นี่ครับ แกถูกเหมือนกัน ลาก่อนครับ หันบ่ได้อ้ายเขาเจ้านี่คือผม ตายเลย เพราะว่าอ้ายเขาเจ้าเป็นคนมาสอนผม กางเต็นท์แล้วก็กางซอยเลยครับ หลอกเข้าหลอกเข้า เนี่ยเพิ่นมาหลอกเข้าเพิ่นนะ เพิ่นมาหลอกเข้านะ
บ่ตึงแหม อันไหนคนละรุ่นนี่
ห่วยมึงเข้ามาไกลเลย <laughs> มันสิเห็นแขว
ยังถ่ายอีกแล้ว สวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่อยังชื่อมองนี่วะ
หมอซื้อเจ้าของแนะนำ
โอ้ชื่อปาล์มครับชื่อปาล์มครับ
ชื่อจริงเลย พลทหาร
เอา ถือพอซื้อแม่น้ำเลย มาแคมป์ครับมาแคมป์พาน้องมาแคมป์ครับส่วนหลายเทียแล้ว สี่หาเทียแล้วป้ายไปแคมป์เถอะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ ไทยเขื่อนอุบลรัตน์ครับ บ้านเขาวงบ้านเขาวง
นี่
แคมป์ประหยัดครับแต่ว่าเบิดไปแล้วประมาณพูละพัน น้องซื้อเทียนไหมครับ
อ่ะ
คิดเบิ่งว่าใส่มาอยู่มาแบบใด ลบ นั่นแม่นุ่นไปเอาท่านนะมาไปถ่ายทำ
เออ
ไอ้ มองการเต้น บ้านเขาวงครับชื่อคีรีวงอยู่ข้างทางครับ
บรรยากาศให้จักเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้บรรยากาศ โอ้เตรียมซิป หลังจากที่ไปมาหลายหม่อง มันก็มักทุกหม่องกันล่ะ
อืม
เออแต่ว่ามันต่างกัน
นี่
มันถ้าหม่องไหนมันสุดหูสุดตานี่มันสิงามเลย
นี่
มันสิดูผ่อนคลายเลย
อ๋อ
เข้าไปหม่องแคบๆมันสิ
อย่างเช่นมองนี้มันมาครับเพราะว่ามีสาวๆอ่ะเต้นข้าง
ก็9 นาฬิกาก็สิ จักหน้อยหนึง
<laughs>
ทีนี้ช่วงบ่าย 3อีก จักหน้อยหนึง มาพักผ่อนเนาะ
อืม
พักสายตาผ่อนคลายเบิ่งหันเบิ่งนี่ส่วนสี่หาเทียไงเห็นบ่
แม่นครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับน้องมากครับ
ไอ้ เข้าไปแคมป์ ผมจะไปซื้อเต็นท์โอ้ยลงทุนซื้อหาเต็นท์ อุปกรณ์เกือบหมื่น บ่มานำก็จะสิว่าจั่งใด
นี่บ้านน่ารักมากครับ
เหมือนนะ มาทายมาไก่ นี่ครับ แคมปิ้ง คีรีวง
นี่
บรรยากาศครับตรงไฮตรงหน้า ก็เพื่อนบ้านเขาไปนี่นะ
ไปซื้อน้ำแข็งร้าน
พี่ครับนี่ทานมาครับ ถุงเท่าไหร่ครับ เอาถุงหนึ่ง บรรยากาศดีครับ ดีเลย แต่แถวแถวนี้นะ มากถือว่าคุ้ม เอาว่า
ยัง
เอาว่า
เอาไปใช้ไฟฉายป่ะครับ
บอเอาว่าทาน
<laughs>
บรรยากาศครับบรรยากาศ
คำละครับ บอกผู้เดียวมันบัดนี้มาบอกเป็นมูเนี่ย นี่ครับ อยู่กับเหมือนเดิมครับพี่อ้วนครับคำแล้วบรรยากาศเป็นไงครับพี่อ้วน
บรรยากาศดีร่มกำลังมาครับ แรกนี่นอนหลับแซ่บ
ลมหรือฝน
ร่มมาแล้วฝนเดี๋ยวฝนจะตามมา
นี่มือไฟครับมือไฟมีมือไฟด้วย นี่ครับพี่นัทครับ เอามาบอกเป็นหมู่ก่อนเรา
เฮ็ดแนวกิน
นี่ครับ บรรยากาศดีครับล่มเที่ยวมา2 วัน 1 คืน สำหรับใครที่คิดอยากมานะครับ ต่อมา <laughs> คนกะ ประมาณ1 2 3 4 5 6ปกติมี7กลุ่มครับแต่ว่ามีกลุ่ม พี่คนหนึ่งเขาเจ้ามาจาก ขอนแก่นนะครับ ยุบใส่กันครับเป็นเจ็ดกลุ่มเหมือนกัน
ถุงดำครับ
ครับขอบคุณครับนี่
ฮัลโหล
แจกถุงดำน้ำครับ
บัวเหลียว
อันนี้เงินทอนครับ อันนี้กฎระเบียบการใช้สถานที่นะครับลูกค้า
ครับ
กฎกติกามีอยู่แว่ ว่า
เป็น140ครับ
ห้ามส่งเสียงดังหลัง3 ทุ่ม กรุณางดใช้เสียงเอา
ไป
ไฟ อันนี้อยู่ไหม
อันนี้อยู่แฮะ เว้าไทยคุณเนี่ย
ห้าม ก่อกองไฟใน บริวารเอ้ยบริเวณ
เออ
ได้บ่
หมอไฟเบียน
บริเวณ สนามหญ้าก่อนได้รับอนุญาตห้ามทิ้งเศษอาหารน้ำมันพืชที่ใช้แล้วเศษถ่าน ลงพื้นที่เด็ดขาดทิ้งขยะในบริเวณที่จัดเตรียมไว้ให้ลานกลางเต็นท์เชิงอนุรักษ์ติดต่อสอบถาม แทน ตอนนี้อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โดยเชฟ อ้วนนมเหนียว
ปิดกิจการไปแล้ว
เชฟปาล์มครับ ร่วมครัวนี้ด้วย กับพี่นัทครับผม ซี่โครงย่าง ครับส้มตำอร่อยอร่อย ย่างปลาหมึกแล้วก็ ย่างกุ้งครับ แล้ว ตอนนี้แม่งลุงครับเอาเพราะว่าเอาไฟมาใส่เพื่อจะถ่ายคลิปนี่ขออนุญาตกินก่อนครับผม
เอาที่แรก
ถามย่ำนะแบบว่าบ่
ก็สิบ่อยากกันบ่ล่ะ อ่านเบิ่งกัน โพสต์เขาเจ้าอันบ่ในเพจเขาเจ้า
เออเออ
ห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
สวัสดีครับคีรีวงแคมปิ้งเขื่อนอุบลรัตน์นะครับคีรีวงแคมปิ้งของเราก็จะเป็นลานกางเต็นท์ของเอกชนนะครับ ซึ่งก็จะมีที่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านภูเขาวงนะครับตำบลเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภออุบลรัตน์นะครับ จุดเด่นของลานกางเต็นท์ของเรานะครับ ก็จะมีวิวภูเขาล้อมรอบ 300 องศา แล้วก็จะมีแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ล้อมรอบเหมือนกันครับ ลานกางเต็นท์ของเรานะครับ ก็จะสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ ขึ้นฝั่งขวาแล้วก็พระอาทิตย์ตกในที่ที่เดียวกันนะครับ แล้วกลางคืนก็จะเห็นดาวชัดมากครับ ในความเป็นคีรีวงของเรานะครับ ก็คือจะเน้นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับ จะไม่เน้นการจัดไฟเยอะ แล้วก็จะไม่เน้นความเป็น modern เข้ามานะครับ จะเน้นเป็นความเป็น normal ที่สุดนะครับ ในความเป็นบรรยากาศของธรรมชาตินะครับ คีรีวงแคมปิ้งเขื่อนอุบลรัตน์ของเราก็อยากเชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวกางเต็นท์ออกมาสูดบรรยากาศมากกว่านะครับ ออกมาพักผ่อนนะครับ ก็ขอฝากคีรีวงแคมปิ้งเขื่อนอุบลรัตน์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
จ๊ะเอ๋
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เวลา 4:32 น.ครับผม
ฮอดเวลา
หมดเวลา
เข้านอน
ขอนอนแล้วครับ
พากันเฮ็ดหยังไปนอนได้แล้ว
<laughs> โอ้ยปิดคลิปขึ้น
เอาวะปิดคลิปบ่
ครับ แม่น
ถึงเวลาที่ กติกานะ
แม่น
เราต้องงดใช้เสียง
แม่นครับ
ใครสิกินต่อ
ทุกเต้นทุกเต้นก็กำลังทยอยนอนครับ
ต้องเงียบครับ
ครับ
ทั้งเราก็สิ บ่ได้กินต่อครับนอนคือกันครับ
นอนอาบน้ำนอน
แต่ที่จริงเขาเจ้าให้งดใช้เสียงตั้งแต่ 3 ทุ่มแล้วเด้
แม่น
แม่น ครับ
แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศครับลมครับ ลมแรงอีหลีครับ
อยู่ได้ถึงสอดแจ้งนะครับ แต่ว่าห้ามแค่งดใช้เสียงหลัง 3 ทุ่มขึ้นไป แม่นบ่
แม่น
แม่น
หรือเปล่า
3 ทุ่ม
ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้ว
<laughs> ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วครับ ทุกคนก็ทยอยนอนแล้วก็
คน พักผ่อน
สงสัยน่าจะบ่มีผู้ใดน่าจะสอดแจ้งนะครับ
เราก็
คนนอนนะ
ควรนอน
อาบน้ำนอนก่อน
ควรนอนได้แล้ว
ดึกพอสมควรแล้วครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตขอนอนก่อนครับผม เจอกับไหมมื้ออื่นเช้าครับผม
โอเค
มื้อเช้าเพื่อมาเบิ่งบรรยากาศ
บ๊ายบายครับ
และแล้ว ความหิวก็บังเกิด
ที่ดาว
หิวเขา
ฮะ
หิวเขา ตาย ปากแห้ง กินบ่ดิ
เพื่อนอะไรเด้อ พอจังหวะนี้ ผู้ร่วมอุดมการณ์
มันเป็นอิหยังกันครับ
นะครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วครับพากันเก็บเต็นท์เมื่อยแล้วครับเมื่อคำว่าวันนี้มากิจปิดคลิปจบลงแล้วครับสำหรับ ทริปนี้ที่เขาคีรีวงอำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นครับผมเมื่อยอยู่แต่ม่วน ม่วนครับบรรยากาศโอเคเลยมีโอกาสกลับมาอีกแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ครับ
ไปไปไป